ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝนเนาะพี่น้อง ครับเซียนทุ่งฝนงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงบ่พี่น้อง พ่อแต้มก็ซอกหาบ่เห็นนะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มซอกหาสองรอบแล้ว หลักฐานเก่าไม่เบิ่งนะพี่น้อง หรือว่าบ่ได้ลง สังคม พ่อแต้มบ่ได้ลงอีหลีพี่น้อง ของเซียนทุ่งฝน อ๋อบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มว่าจะเอาอันเก่าสถิติเก่าว่ามันเข้าหรือบ่เข้ามาให้เบิ่งก็บ่เห็น ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่11สิงหาคม68ลาวพัฒนาออก496 683ครับเลขล่างก็ออก66เนาะพี่น้องเนาะ ครับโดนแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะเลขเป่าบ่ออก นะครับเพิ่งจะมาออกงวดนี้ล่ะ66นะครับ พ่อแต้มพามาเบิ่งมาติดตามนะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนา เซียนทุ่งฝนนะครับ ครับวันพุธที่13ครับลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน ไก่ยังน้อยพี่น้อง บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ5กับ9เนาะมานำกันบ่พี่น้อง5กับ9ครับส่วนจับคู่05 59 51นะครับ52 94ครับหาหางพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนอะ เน้นที่05ตัวเดียว705นะครับ หางเดียวแขนๆพี่น้อง เอามักตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อมันก็หลักหาก็มีอยู่505 59 51 52เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเก้าก็มี59 94นะครับ เอามักชอบตัวใดก็พิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อพ่อเพชรโทรมาบอกนะครับเนาะไลน์เน็ต ส่งบ่ได้นะครับเลยโทรมาบอกเขา ครับพ่อแต้มได้เขียนไว้พี่น้องทุ่งฝนเนาะครับเนาะ5กับ9เน้นที่5 5กับ9เน้นนำกันนะพี่น้อง แต่ว่าจับคู่มี05 59 51 52 94ครับเน้น05ตัวเดียว705นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่13สิงหาคม2568ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน บนล่างวิ่งรูด5กับ9ครับ505 59 51 52 94นะครับ เอาขอให้เขาเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกัน ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะ ครับที่โทรมาบอก นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อเซียนทุ่งฝนหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม